โอ้คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นประเด็นเลยนะสุภัสรา
ใช
เข้าใจการปฏิบัติหน้าที่ของคุณตำรวจแต่การปฏิบัติหน้าที่นั้น
่ เข้าใจ
ประชาชน คนธรรมดาทั่วไปนี่เขาได้รับบาดเจ็บแบบนี้
อืม อืม
ก็เลยต้องมาพูดคุยกันหน่อยเนาะ
มันส่งผลอันตราย
อืม
ต่อตัวของประชาชนโดยเฉพาะผู้โดยสารที่เขาเป็นผู้หญิงแล้วเขาไม่ได้สวมหมวกกันน็อกแต่พี่ไรเดอร์เขาสวม
อืม เออ
เขาไปรับผู้โดยสารมาแล้วเขาอาจจะไม่ได้ติดหมวกกันน็อกไปให้ด้วยนะคะแต่ว่า ช่วงนี้การขึ้นไรเดอร์อาจจะต้องมีการพกหมวกกันน็อกไปเองแล้วด้วยนะ
อืม
ไม่เช่นนั้นก็อาจจะถูกจับได้นะคุณผู้ชมแต่เรื่องนี้มันกลายเป็นประเด็นแล้วนะคะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้เอง 10 โมงกว่าๆค่ะกล้องหน้ารถคันหนึ่งจับภาพคุณตำรวจจราจรสน.ปทุมวันไล่ตามไรเดอร์ไม่สวมหมวกกันน็อกให้ผู้โดยสารหญิงค่ะในช่วงที่ขี่ผ่านแยกปทุมวันนะคะตำรวจไปจับแขนไรเดอร์พอจับแขนปุ๊บการที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แบบนี้จับแขนและดึงแขนเขามันก็เสียหลักสิ
ใช่
ค่ะ
เสียหลักไปพุ่งชนเกาะกลางถนนผู้โดยสารตกจากรถ
แล้วที่สำคัญหัวครับ
อืม
กระแทกกับตรงขอบนั่นน่ะเห็นไหม
ใช
โอ่
นั่นแห้ละนั่นแหละ
ย
เนี่ยแล้วรถเบียดเขาด้วยนะล้อหลังนะเบียดผู้โดยสารเข้ากับเกาะกลางถนนด้วย
โอ้ย
โอ้ไรเดอร์จอดลงไปช่วยผู้โดยสารเลยค่ะ
อืม
อืม
เบื้องต้นพบผู้โดยสารเนี่ยหัวโนมีแผลถลอกที่ไหล่ซ้ายแล้วก็ตามร่างกายจุดอื่นๆนะคะพลเมืองดีเขาก็จอดรถกันเต็มหมดเลยและคุณผู้ชมจะเห็นจากเสียงในคลิปพี่เป็นอะไรหรือเปล่าพี่เป็นอะไรหรือเปล่านี่แหละเสียงจากพลเมืองดีที่พยายามจะเข้าไปช่วยนะคะนำตัวผู้โดยสารรายนี้ส่งที่โรงพยาบาลส่วนไรเดอร์ก็ถูกควบคุมตัวไว้ก่อนนะคะ
ครับ
ช่วงบ่ายครอบครัวของผู้โดยสารหญิงรายนี้ไปแจ้งความเลย
อืม
ที่สน.ปทุมวันก็คือต้นสังกัดของตำรวจนายนี้แหละ
ครับ
เพื่อดำเนินคดีกับตำรวจจราจรฐานกระทำเกินกว่าเหตุจากการปฏิบัติหน้าที่ นี่ พี่ชายของผู้โดยสารเขาบอกแบบนี้นะคะบอกหลังเกิดเหตุตำรวจคนนี้นะ แล้วก็หัวหน้าชุดน่ะก็มาเยี่ยมที่โรงพยาบาลแหละแต่ไม่ได้มาเพื่อขอโทษ
อืม
แต่กลับมาแจ้งว่าไรเดอร์จะเป็นฝ่ายรับผิดชอบ เขาก็เลยเกิดข้อสงสัยไง
อืม
เพราะว่าในคลิปมองว่าตำรวจอาจจะต้องรับผิดชอบด้วยไหม
อืม
แล้วก็มีคำถามเกิดขึ้นที่ว่านี่เป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ถูกต้องตามวิธีหรือเปล่าไปฟังเสียงพี่ชายของผู้โดยสารที่บาดเจ็บค่ะ
ผมยังไม่เห็นความรับผิดชอบอะไรจากตำรวจนะครับ ทันทีที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาตำรวจไม่ได้เข้ามาช่วยเหลืออะไรเลยตำรวจไม่ขอโทษเลย ถึงแม้ว่าแกร็บจะมีความผิด ถึงแม้ว่าคนซ้อนจะมีความผิดใช่ครับ นั่นว่าไปตามผิด แต่ตำรวจสามารถทำวิธีอื่นได้ไหม
ฝากเป็นคำถาม
ใช่กลายเป็นคำถามที่เกิดขึ้นนะคะ กระทั่งจนช่วงเย็นค่ะไรเดอร์เขารับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ปทุมวันเพราะว่าคือเขาเนี่ยเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์
อืม
เขาก็มีความผิดนะคะถูกดำเนินคดีฐานขับรถฝ่าไฟแดงด้วยไม่สวมหมวกนิรภัยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าหน้าที่และไม่มีใบอนุญาตขับขี่รถรับจ้างสาธารณะซึ่งข้อหาที่อ่านให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยเจ้าตัวก็รับสารภาพนะคะ
ครับ
ก่อนที่จะชี้แจงว่าณช่วงเวลานั้นน่ะไม่ได้ยินเสียงคุณตำรวจแล้วก็ไม่เห็นตำรวจจราจรตั้งด่านก็เลยไม่ได้มีการชะลอรถ
อืม
มารู้ตัวอีกทีก็คือถูกกระชากแขนจนรถล้ม จังหวะนั้นตัวเขาเองสิ่งที่ทำได้ก็คือไปช่วยผู้โดยสารไว้ก่อนนะคะส่วนผู้โดยสารหญิงเดินทางมาให้ปากคำค่ะกรณีแจ้งความดำเนินคดีตำรวจด้วยเช่นกันก็คือลำดับเวลาเนี่ยจะใกล้เคียงกันนะคะเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ทั้งหมด
ครับ
พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะสั่งการให้พลตำรวจโทสยามสมบุญผู้บัญชาการตำรวจนครบาลตรวจสอบการทำหน้าที่ของตำรวจจราจรสน.ปทุมวันโดยจะต้องมีการตรวจสอบว่าทำโดยเหมาะสมตามกฎหมายหรือเปล่านะคะโดยการวิ่งล็อกผู้ขับขี่ไม่ใช่ยุทธวิธีของตำรวจเบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะคะการวิ่งเข้าชาร์จลักษณะแบบนี้หรือว่าไปสะกิดสะเกาไปดึงแบบนี้ไม่ใช่ยุทธวิธีของตำรวจและพร้อมสั่งให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งขออภัยค่ะผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเข้าเยี่ยมผู้บาดเจ็บและแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม อืม
เพื่อพิจารณาช่วยเหลือและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายต่อไปก่อนหน้านี้นะคะที่ด่านเนี่ยลดลงเพราะว่าก็จะมีกรณีลักษณะนี้แหละ
อะ
ไปจับเขาไปทำให้เกิดอันตรายและทีนี้ด่านเนี่ยหายไปพักหนึ่งและทีนี้กลับมาอีกแล้วเรื่องลักษณะนี้ก็จะกลับมาอีกแต่ทีนี้ อยากให้ทุกอย่างเนี่ยอยู่ภายใต้ของกฎหมาย
อืม
เป็นหลักเนาะ
คือก็ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรานะอย่างแรกนะในเรื่องการสวมใส่หมวกกันน็อก
ตัวเรา
ค่ะ
อะไรงี้ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
แต่เรื่องการตั้งด่านยุทธวิธีของตำรวจอันเนี้ยมันก็ต้องมีกรอบอะ
เป็นเรื่อง
ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยคนอื่นด้วยเหมือนกันอะไป
ค่ะ